สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งลูกปลา มาซื้อลูกปลาไปปล่อยอยู่หนองน้อยเฮา จะได้ปลาปากหั้นแหละ
อันนี้ปลาดุก
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกนี่ขายโตนั่นแหละ
โต 1,500
มันบ่อยู่ดอกหนองเฮา
ปลาดุกนาเฮา
หนองเฮาบ่อยู่ดอก ไปเบิด บ่เหลือจักโต
เฮาสิเอาปลาหยังเกาะ
ปลาปากไง
เด้ เขามาเบิ่งทางใน
ไป
คือเปิดแค่
เออ มาเบิ่งปลาพี่น้อง
มานี่เลย
เป็นแผ่น
ปลาดุกคันซิงค่ะเด้ ปลาดุกยุ้ยคันซิง ตัวนี้ปลาดุกอันรัสเซีย
ปลาดุกใหญ่
รุ่นใหญ่ ใหญ่ไว้ ตัวนี้รุ่นบ่ใหญ่ค่ะ เป็นปลาดุกนา
นี่ครับ นี่แหละ อยากได้ปลานี่แหละ
เอาเนื้อ
เอาปลานี่แหละ
เอาเท่าไหร่
เอาจักถุงละ
เอาจักถุงมา มีเงินอยู่เท่าไหร่ มีเงินอยู่เท่าไหร่ เอาจักถุง สองถุงบ่ ถุง 50
บ่มีเงินบาท โอ้ บ่มีเงินกีบเลย
โอนได้บ่
ถามมันก่อน
โอนจ่ายได้อยู่ มีบัญชีอยู่บ่
บัญชีหายที่แรกน้ำทิ้งเด้อ ทิ้ง
บัญชีเหรอ
เจ้าน้อยจังเว้านำเขา เว้านำบ่เป็นดอก
เอา
สองถุง
เอา 100,000 เนาะ
เลี้ยงตัวใหญ่
มันตัวใหญ่แต่ได้ คือเอาไปแล้วก็กินหัวอาหารเลยเด้
จ่ายโอนให้
อันนี้ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ไปปล่อยหนองกันในหัวจังหวะนั้นจักเนาะ ปลาเข็งใหญ่
ตัวใหญ่ๆ เนาะ สีมันสวยๆ มาจากปลาอีหยังอร่อยเลย
โอนจ่าย
ปลาหยัง ปลามาปล่อยใส่หนองน้อย ตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย ลูกปลามันจะตัวใหญ่ๆ
เอาปลายัง
ปลาปาก
ใหญ่
<laughs>
เขาขายตัวหนึ่ง10,000
50 โตตัวละพัน ตื่มเด้อนี่ตื่มประมาณ10 บาท
อืม
ตัวใหญ่ละปล่อย
มันกิน
ตาย
แม่น ไปแล้วก็กินหัวอาหารเลยเด้
อืม
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อืม
แต่เติมแก๊สให้
เติมออกซิเจน ออกซิเจน มาซื้ออยู่ปากซองพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งมีตัวใหญ่ๆเมื่อปิ้งได้เลย ปลาดุกมันเอาเป็นแผ่นอยู่ อยู่ในเมืองปากซองนะพี่น้องอยู่บ้านหยังบ้านโนนวิไลบ่ทางลงบ้านละหาน้ำ เพราะว่าเห็นป้ายเพิ่นเขียนบอกแล้วก็เลยมาเบิ่งมาแวะเบิ่ง ปลาดุกก็มีหลายสายพันธุ์ขนาด รุ่นนี้สิเป็นรุ่นใหญ่พี่น้อง ปลาดุกก็เลี้ยงส่วนหลายมันบ่อยากค่อยอยู่มันต้อง ใช้ ออกมาแซวๆ <laughs> อืม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ของเขาเอามาขายค่ะเขาเอามาขาย
โอ้ยตาย
ก้อยก้อย จะแสน
อืม กินหัวอาหารแซวๆเลย ปลาดุกรุ่นใหญ่พี่น้อง
มันทำอย่าง
บ่กินมันโลปี
ทำนี้มันเอาตัวรอดไปแล้ว
ตัวลอย
เขาเอามาปล่อยค่ะเห็นเลย
ว่าแต่ว่ามันไปมันแม่น
มันตายเนาะ
เออมันตาย บ่ตายก็
ตึกหานี่
ปลาใหญ่กินส่วนหลาย
ตัว ตัวน้อยนั่น
เขาไม่ใหญ่ ตัวอื่นมันบ่ได้มัน
อันนี้มันดีได้แล้ว ปล่อยสิบ
พอดีไว้กินอันนี้เกี่ยวกับ
เออเกี่ยวกับน้อย
<laughs>
สนับ
คันแม่นหนองดีๆเนี่ยเอาปลาดุกนี่ไปปล่อยพี่น้อง ปลาดุกหั้นมันบืนเก่งกะด้อเลย
มันมีอันปลาใหญ่แล้วย้อนลงน้องนะ
<laughs>
ปลาดุกพันธุ์
เออ
เปลี่ยนมันไป
ผ่าแย่ง
เนี่ย
เฮ็ดกระซ้ำแบบนี้แหละครับ
เห็ดบอมันบ่
เออ
เขาเห็นแต่เขาเห็ดในบ้าน
แล้วก็กระจุ่มลงเนาะ เขาซักลาดที่รับลาดที่แจ
อืม
แล้วขอบเขาก็มัดไม้ฮะ อ้อมเฮ็ดขอบ
เดี๋ยวยังได้ขนาด เอาลงน้อง
โอ้ สมบูรณ์เลยนี่
นี่แหละพี่น้อง ก็สิพากันกลับไปแหละ มาเบิ่งอาการเฒ่าแม่เพิ่นบ่ทันออกนากะสิพาเพิ่นไปหาหมอบัด เบิ่งอาการว่าคันมันแวะมันหยังกะ อันนั้นแต่ว่ามันก็สิแวบแหน่แหละ เพราะว่า หลายวันแล้วถามผู้เพิ่นเคยเป็น ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจั่งสิแวบพี่น้อง หนวดมันเต็ม ได้ลูกปลา ไป โอ้ปลาเข็งนี่สะออนเด้ปิ้งเลยไปได้
เออแบบนี้ก็ได้นะ
ไปแล้วพี่น้อง
ของฝากจากเวียงจันทน์หลาย อ้าว เขาเจ้าอันสะออนนะซื้อมาแต่ไสซื้อมาแต่ไสว่าซั่น รู้จักบ่อนซื้อพี่น้องเอ้ยเท่าไรตัวละเท่าใดเกาะ พันตัวละพันบ่
ตัวละ1,000 กีบ
ตัวละพัน
แต่เขาเจ้าแถมให้10กว่าโตว่าซั่น
ตัวละพันกี่10 โตกับ10,000
อืม
ตรงนึงที่มีแต่โตเนาะ
เขาแถมให้อยู่
แถม10กว่าโตพู้นว่าซั่น
แถมพี่โต อ้าวน้องเนยไปกนจิรอมาเลยจักโตเนี่ยบอกปะลุงดู ทำไมเป็นอะไร
แวบเลยเด้พี่น้องเอ้ย
ว่าแบบ
แวบลงแล้ว แล้วว่ามันอันอีแม่ไปค้างไพ่แล้วมันนางเพาะเปื่อยออกแบบนี้
ไหนนะ
มันปรุงนางใหม่แบบนี้
มันเป็น
ทางไฟ
ผงซีนใหม่ล่ะ
ที่มันคันแห้ง
อืมเด็กๆไปกวนจิรอมา
ทาง
มื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็ปกติแล้วเพราะว่าอันนี้ก็แวบมาลง
มันก็บริคันอะไรเด้มันเข้าเลย
แวบลงแล้วมันเซาแล้ว
อืม ใช่นี่แล้ว
น้ำหมากก็ปลาน้ำหมากให้นะ ล้างออกกันดูกัน
อืม
มีน้ำเกลืออยู่น้ำเกลือ
มีน้ำเกลือเช็ด
ล้างแล้วทำความสะอาดแผลน่ะ
ต้น
เจ้าก็กันเช็ดซัดอันนั้นเด้
เกลือ
ทำความสะอาดแผลมันก็โยกลงไข่ก่อนแต่มือว่านี่ยังแข็งอยู่มื้อนี้เห็นแวบลงแล้ว
แวบแล้วแต่กี้มันเป็นหั่นอยู่พอดีแล้วลงแล้วเด้
เมื่อกี้แล้วนี่นะเจ็บเลยนี่นะ
ลงแล้ว
มัน มันอยากยะได้พี่น้อง มันผิวใหม่
มันเป็นหนังใหม่
ผิวเก่าเซลล์เก่าน่ะมันตายเบิด
หมดแล้ว
ตายไปแล้วป
มันออกหมดแล้วเก่าตัวเก่าตัวค้าง
ลงใหม่แล้ว
มันได้สิเป็นหนังใหม่ขึ้นมาเนาะ เซี่ยวใหม่พอดีหน่อยวัน
ใช่แน่นะมันหักมันหายยังแดงอยู่ แดงอะแดงน้ำหมา
มา โอ้ย
ปลาไปปล่อยนะปลาเฮา
มาที่เที่ยวเห็นดิไป
มันเสียนั่น
ไปเข้าไปปล่อย
นี่มันตาย
แม่ยังมันตาย
มันขึ้นไปมันขึ้น
ไปทางนี้น้องเนย
ไปไปเบิ่งไป
แม่เลี้ยงท่านนี่บอก
เออมันขึ้นอย่างเงี้ย
สบายดีปะลุง
ไป ปล่อยน้องหน่อยครับมันสิใหญ่ไว้เพราะว่ามันมีอันนั่น น้ำมีฝุ่น
เออ
มีอยู่ร้อยกว่าโตเท่านี้เนาะ
110กว่าโต เอ้ย
ถุงละ50,000นี่เนาะอันนี้คือ
เขาปล่อยกันเด้อ
นี่น้ำดำๆไม่ได้ผักให้
ไว้สำสีใหญ่ไว้อาหารเยอะ
กบเขียดห้อยปูปลา ปล่อยปลาเด้อพี่น้อง
แกะทงบุเป็นกระบาล
แกะอันพางออกก่อน
ไปพางออกก่อนบ่
แกะพางออกแล้วก็ดึงปุดเลยแหละนะ
ไปกลนกับน้องเนยนะ
ได้จักโต
ถามว่าน้องนี่ไม่ได้กล
เดี๋ยวน้องเนยบ่ได้
ดึงเลย
ดึงอันไหน
ดึงให้แห้งมันก็หลุดปุดเลย
ดึงบ่ได้
ได้
ปล่อยลงน้องเลยเด้อพี่น้อง นี่ปล่อยปลา ไงไว้เด้อ อุ้ยลอยเลยเด้
บ่ได้หัวอาหารมาหว่านเลยเนาะ
เออ ไปแล้ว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  มีตัวใหญ่ๆเบิด
แต่ลอยจะแซ่บเพิ่นดีใจไหม
ต้องหลีกบ่ต้องดึงของ
ถ้าปล่อยได้ไหม
สิปล่อยเขาต้องหลีก ไปเลยหายเบิดหายแบบ ไปไปใหญ่ไว้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เราหลุดไปแล้วนี่บอกทุกมันแค้นหอยไว้ใช่
มันมีหญ้าลายมันด้วยพี่น้อง
นี่ขนาดว่อนว่อนว่อนระบาดนี้
แมลงจะเอาหัวอาหารมาหว่านให้กินเพราะว่าให้มันพักผ่อนซะก่อน
ปล่อยน้ำดำๆมันยังไงวะอีกอย่าง ฮะ
ลีด ไปเอางามากันมาหลดอยู่ต้นอันน่ะสีดานะมาทิ่มลง
ถิ่มฉลามนี่
เขาหว่านแหกันยังวัด ข้างสลาม เขาตะกะเขาก็เริ่มเคี้ยวขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ บ่ได้มาเลาะสองสามมื้อบ่ บ่ได้มาเลาะเฮิงเลยเนาะอาจารย์ ตะกี้นั่นตอนเฮามายังเป็นเปียอยู่
โอ้ปล่อยลงไปและบาดนี้แล่นวีดวีดเลย
ชอบเป็นงามเนาะ เราเอาไว้ได้ พี่น้องมาทำไม
เออถิ่มลงไว้โลด
หอยก็มี
เออ
ขาโอ้ยได้คือโปรแกรมลงสิ
ตั้งไว้แล้วสิแกลงให้ยัง ตั้งไว้นี่
ไม่ไหวเด้อ หอยก็ออกแม่แพร่พันธุ์เลยเห็นบ่
หอยก็ลายได้ มีมันมีอะไรกันมันเข้ากลับเนี่ยนะก็แล้ว
ลูกไว้เห็นบ่ลิ
น้องนี่ก็อยากดุดแต่ว่ารถแดงก็บ่มาจักเทื่อพี่น้อง
มันเคยถึงแล้วเนาะ
ลีดเอาก้ามาลีด มาตั้งไว้นี่
เอามาจากไหน
มาโลดแท็กซี่หามัด
ถ้าน้ำมันละลายมันขึ้นมาหอดที่ได้
เอามาตั้งไว้นี่ ตั้งไว้
เอาอีกบ่
อ๋อเอาละตั้งไว้นั่นแหละ
พอละ
เออ โอเคพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชม ลาแล้ว เฒ่าแม่แล้วก็ดีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมื้ออีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แวะเป็นปกติแล้ว